สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้ teacher จะขอพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสอบวิชาธรรมศึกษา ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ กระดาษคำตอบของวิชาธรรมศึกษาครับ โดยนักเรียนชั้นป .4 ป .5 และป .6 จะได้สอบวิชาธรรมศึกษา จะมีการสอบด้วยกันทั้งหมด 2 แบบก็คือ
แบบระบายคำตอบ
และแบบการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม teacher จะขออธิบายการฝนกระดาษคำตอบก่อนนะครับ รูปแบบของกระดาษคำตอบ จะมีส่วนต่างๆ ที่นักเรียนจะต้องทำการเติมข้อมูลลงไปนะครับ ก็คือใช้ปากกาในการเขียนชื่อสกุล สำนักเรียน สนามสอบ วันที่ เดือน พศ และลงชื่อผู้เข้าสอบ ต่อไปคือ รหัสสนามสอบ 6 หลัก นักเรียนจะต้องใช้ปากกาในการเขียนเลขรหัสสนามสอบ 6 หลักลงไป เลขที่สอบ 5 หลัก ก็คือเลขประจำตัวผู้เข้าสอบครับ จะมีทั้งหมด 5 ตัวเลข ต่อไป 2 ช่องนี้ก็คือช่วงชั้นกับทศชั้น ทศย่อมาจากธรรมศึกษาครับ ปปา หมายถึงประถมศึกษา มม้า หมายถึงมัธยมศึกษา และออ่างหมายถึงอุดมศึกษา ซึ่งนักเรียนชั้นป .4 ป .5 ป .6 จะต้องใช้ดินสอ 2B ระบายลงไปที่ช่องปปา ก็คือชั้นประถมศึกษานั่นเองครับ ธรรมศึกษาชั้นก็จะประกอบไปด้วยชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก นักเรียนก็จะต้องระบายลงไปที่ชั้นตรี เมื่อนักเรียนเขียนตัวเลขลงไปในช่องว่างทั้งหมดแล้ว ก็ให้ใช้ดินสอ 2B ระบายลงไปตามเลขที่นักเรียนเขียนนะครับ ในการระบายคำตอบเด็กๆจะต้องใช้ดินสอที่มีความเข้มขนาด 2B ขึ้นไป โดยที่ชื่อจะเขียนเป็นเลขไทยนะครับ 4 4 4 1 4 7 นี่ก็คือรหัสสนามสอบ 6 หลัก โรงเรียนทานปราสาทเพชรวิทยานั่นเองครับ ต่อไปเลขที่นั่งสอบ teacher จะขออนุญาตใช้ชื่อนักเรียนจริงเลยนะครับ เด็กชายชนาทิพย์แจ้งจันอัด เลขประจำตัวสอบ 10025 1 0 0 2 5 ต่อไปจะเป็นการใช้ดินสอ 2B ในการระบายลงในวงกลมนะครับ ธรรมศึกษาชั้นตรี จะใช้ดินสอในการทำสัญลักษณ์เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยระบายตาม teacher จะใช้การขีดในช่องเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ระบายลงไป ข้อสอบแบบระบายคำตอบ จะมีทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกันครับ ก็คือ วิชาธรรม 50 ข้อ วิชาพุทธ 50 ข้อ และวิชาวินัย 50 ข้อ ตัวอย่างข้อที่ 1 คนทำงานผิดพลาดเพราะขาดธรรมะใด กอไก่สติสัมปชัญญะ ขอไข่หิริโอตัปปะ คอควายขันติโสรัจจะ งองูกตัญญูกตเวทีคำตอบของข้อนี้นะครับ ก็คือกอไก่สติสัมปชัญญะครับ ให้นักเรียนมาระบายคำตอบลงในข้อ 1 เป็นกอไก่แบบนี้เลยนะครับ teacher จะมาแนะนำวิธีการระบายคำตอบให้รวดเร็วถูกต้องแม่นยำ ถ้านักเรียนอ่านคำถามแล้วคิดว่าคำตอบที่ถูกคือคอควายก็ให้นักเรียนขีดทำสัญลักษณ์เอาไว้ก่อน แล้วเราค่อยกลับมาระบายอีกครั้งนะครับ ถ้านักเรียนไม่มั่นใจก็ใช้ยางลบลบให้สะอาดแล้วก็เปลี่ยนคำตอบที่เราคิดว่าถูก เราก็จะมาระบายครั้งเดียวทีเดียวเลยนะครับเมื่อนักเรียนระบายคำตอบเสร็จหมดทุกข้อแล้ว ก็ให้ตรวจความถูกต้องและความเรียบร้อยอีกครั้งก่อนที่จะส่งนะครับ เราก็ยังเหลือข้อสอบแบบเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรม
รูปแบบการเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรมชั้นตรี มีวิธีการง่ายๆครับ ถ้านักเรียนจำ7ขั้นตอนนี้ได้ ย้ำนะครับว่า 7 ขั้นตอนนี้ได้ นักเรียนจะสามารถเขียนเรียงความแก้กระทู้ธรรมได้อย่างสบายเลยล่ะครับ มาดูข้อแรกกันเลยครับ สิ่งที่นักเรียนต้องจำให้ได้คือ ข้อที่ 1 สุภาษิตบาลีบทตั้ง ซึ่งนักเรียนอาจจะได้หัวข้อ สติมโต สทาพัทธัง คนผู้มีสติมีความเจริญทุกเมื่อแบบนี้เป็นต้นนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ให้นักเรียนย่อหน้าเข้ามานะครับ แล้วจำข้อความต่อไปนี้ให้ได้ นั่นก็คือ ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความ แห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้น
เพื่อเป็นแนวทาง
แห่งการศึกษาต่อไป ถ้านักเรียนจำขั้นตอนที่ 2 นี้ได้นะครับ ก็จะทำให้เราได้คะแนนในส่วนนี้ไปเลยครับ ขั้นตอนที่ 3 ให้นักเรียนย่อหน้าเข้ามานะครับ แล้วขึ้นต้นด้วยคำว่า หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนเขียนอธิบายสุภาษิตบทตั้งประมาณ 8-10 บรรทัดนะครับ เมื่อนักเรียนเขียนอธิบายสุภาษิตได้แล้ว เราก็จะมาจบท้ายด้วยคำว่า สมดังสุภาษิตที่มาใน ตรงนี้นะครับ จะให้นักเรียนจำให้ได้ เพื่อเป็นการจบคำอธิบายของสุภาษิตตั้งนะครับ แล้วให้เราเติมที่มาของสุภาษิตที่จะนำมาเชื่อม เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับ ที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้ ก็คือสุภาษิตบาลีบทเชื่อม ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะครับ เราจะต้องเลือกเพียง 1 สุภาษิตบทเชื่อม มาต่อในช่องที่ 4 นะครับ ซึ่ง teacher จะขอเลือกอันที่ 3 นะครับ ก็คือ สติมโตสุเวไสยโย คนมีสติเป็นผู้ประเสริฐทุกวัน และให้นักเรียนสังเกตที่มานะครับ คือคำว่าสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรค ตรงนี้แหละครับนักเรียน ตรงที่มาให้เรานำคำนี้ไปเติมลงในช่องว่างนะครับ โดยเราจะนำมาเขียนในขั้นที่ 4 นะครับ และอย่าลืมใส่ที่มาของสุภาษิตด้วยนะครับ ให้นักเรียนนำไปเขียนตรงช่อง สมดังสุภาษิตที่มาใน แล้วให้เรานำคำว่า สุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สคาถวรรคไปเติมลงในช่องว่างเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาจากขั้นที่ 4 ก็คือ การเขียนอธิบายสุภาษิตบทเชื่อมนั่นเอง โดยขึ้นต้นด้วยคำว่า แล้วบรรยายประมาณ 8-10 บรรทัด ขั้นที่ 5 ให้นักเรียนย่อหน้าเข้าไปนะครับ แล้วขึ้นต้นด้วยคำว่า สรุปความว่า เขียนสรุปกระทู้ธรรม โดยให้มีเนื้อหาสอดคล้องกับสุภาษิตบทตั้ง และสุภาษิตบทเชื่อมประมาณ 5-8 บรรทัด แล้วปิดท้ายขั้นตอนที่ 5 ด้วยคำว่า สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้นว่า ขั้นตอนที่ 6 ให้นักเรียนนำสุภาษิตบาลีบทตั้ง ก็คือในส่วนหัวข้อที่ 1 มาเติมลงไป ก็คือ สติมโต สทาภัททัง คนผู้มีสติมีความเจริญทุกเมื่อ และจบด้วยขั้นตอนที่ 7 สุดท้ายจริงๆ นะครับ ก็คือคำว่า มีนัยยะดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้ ก็เป็นอันเขียนแก้กระทู้ธรรมเสร็จสิ้นครบทั้ง 7 ขั้นตอนครับ
Teacher หวังว่าความรู้ในวันนี้จะช่วยให้เด็กๆ มีความมั่นใจในการทำข้อสอบธรรมศึกษามากขึ้นนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ Teacher ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีครับ